พี่เดชจะขึ้นจะไปไหนครับ
ข้างบน
อ๋อ
ไม่รู้นะมีอะไร
อือหือ ชันมาก
บอกว่าเป็นจุดชมวิว ไปดู
จ้ะ ทาง โอ้
เพิ่งเปิดมั้งเนี่ยเนาะ
ครั้งนี้มาไม่เคยเห็นนะ
ใช่มากี่ทีก็ไม่เคยเห็น
จุดชมวิวเขาดินสอ โอ้ชันมาก อืม อืม อืม
มาถ่ายทาง
อืม
มีลงมาข้างหน้าต่อด้วยป่ะโอ้ไปยันโน่นเลยแต่
อืม
โน่นโน่นโน่น มีทางออฟโรดด้วยบ้านปุ้ย ลงไปดูตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ไม่รู้ไปไหนน่าจะวนกลับ
ลงเหรอ
ลงไปชื่นชมตรงนี้ก่อน
อืม
เอาเรื่องอยู่ จุดตรงนี้ไปแล้ว ก็ไปต่อด้านหน้าตรงนี้ ไม่รู้ว่าอะไร นี่สวยนะแก สวยสวย มันมองเห็นทั้งนี้เลยไง ไร่ปุ้ยอยู่ตรงโน้นไงเออรู้ว่าไปลงฝั่งไร่ปุ้ยวะ เนี่ยบ่อไอ้ปุ้ยอ่ะ ทางด้านนู้นอ่ะ สวยสวยที่เที่ยวใหม่ ขอชักภาพนิดนึง
นี่ทำอะไรอ่ะ
ใช่
เราหยุดก่อนได้ใช่ไหม
หืม
เราหยุดก่อนได้ไหม
ได้ได้ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง น่าจะเพิ่งทำใหม่เพิ่งเคยเห็นนะบ้านปุ้ย มันมองเห็น คือตรงอ่าวเนี่ยตรงอะไรวะ หาด300ยอดอ่ะมองเห็นนู่นเลยอ่ะ นู่นน่าจะเป็นอะไรปราจีนประจวบ ขึ้นเลย สวย แล้วก็มีข้างบนด้วย เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน เป็นแบบขึ้นดูน่าจะเป็นแบบ วิว360โอ้ มันคือวิว300นี่แต่ตรงนี้สวย นี่ บ้านปุ้ยอยู่แถวนั้นปะวะ น่าจะใช่เลยแถววัดนู่นเลย เนี่ย สวยสวย เออ เดี๋ยวตรง โน้นเดี๋ยวไปต่ออีกหน่อยหนึ่งมันยังมีทางไปได้แต่ว่า รถธรรมดา รถธรรมดาไม่น่าขึ้นได้เพราะทางชันมาก ชันมากเลยล่ะ มีตรงโน้นมีคนอยู่ เดี๋ยวเราจะไปตรงโน้นเหมือนกัน รถเราขวางเขาไหมเนี่ยถ้าเขาออกมาเดี๋ยวเราต้องเลี่ยง สวยสวยสวยเลยตรงนี้ แนะนำ ไปไปเออ เดี๋ยวหลบรถหน่อยเมื่อกี้เห็นมีรถ คันกำลังมา ดูเขาจอดรอเรา
ไม่เขากำลังจะขึ้น เขาลงจากอันนั้นมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาลงเขาวนกลับเหรอ เห็นรถเขาป่ะ
เห็น
อ๋อเขามา
มาแล้วมาแล้ว
ว่ามันแคบก็ต้องจอดตรงเนี้ยไม่รู้รถ สีโตโยต้า ซับอ่ะ ก็มีคนเข้ามาแต่ก็อยู่ที่บอกอ่ะ น่าจะเข้ายากเป็นครับสวยเลยสวยเลยอาจจะเป็นเขาเรียกอะไร จุดเช็คอินหรือเป็น แลนด์มาร์คเขาเรียกอะไรสักอย่าง ของที่นี่ได้เลยอ่ะ สวยสวยตอนนี้ยังไม่มีคนรู้จักมันยังเลยแบบ ไอ้นี้อยู่นะ เอาแล้วนะ
ถามว่าดิ อืม
เนี่ยตัวเนี้ยที่เปิดประทุนได้ อ่ะไปต่อครับ
อืม ก็ไปนะจริงๆ
น่าจะยากนะ เขารู้ไม่รู้ รถ
มากับลูกไหม
หน้าต่าง
อืม
น่ามากางเต็นท์น่า
ยังไม่เคยเห็นเลย
สวยสวยชอบชอบ สวยเลยสวยเลย เนี่ยเข้ามากางเต็นท์นะโหแหลมเลย
หาได้ป่ะ
ได้ทำไมไม่ได้ ว่ามันไม่มีห้องน้ำห้องท่า เอ๊ะเหมือนมุมนี้จะเป็นมุมนู้นเหรอมันมีสูงกว่าหรือเปล่า
เออมีนี่
เนี่ยตามต้นไม้เขาก็จะแปะชื่อต้นไม้ไว้ว่าต้นอะไรเหมือนกับ แบบว่าธรรมชาติ เนี่ยมีร่มมีอะไรด้วยนะกางเต็นท์นอนสบายอ่ะ นั่งกินเหล้ากัน
ไม่ได้เหรอ
โอ้ลานข้างบนน่าจะกว้าง โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้
อืมจุดชมวิว เขาดินสอ
ต้นไม้แบบ มีผูกชงผูกเชือกอะไรแบบดีอ่ะดีอ่ะ โอ้ตรงนี้วิว360อ่ะ มาหลายๆคนกางเต็นท์น่ะสนุกเลยล่ะที่เนี่ย แนะนำแนะนำ ดูนู่นนี่แต่แบบไอ้เนี่ยที่ไอ้ปุ้ยไงนี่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  จ้ะ นี่เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูที่วังของปุ้ยน่าจะเห็น ป่า
อ่ะ
สวยมันมองเห็นแบบ คือรอบเลยฝั่งนี้จะเป็นเขา ฝั่งนี้ทะเล โคตรจำอ่ะ เรียกพี่ปุ้ยเหรอ วังปุ้งปุ้ย สันนิษฐานนะว่าจะอยู่ คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนู้นอ่ะ ที่มีกลุ่มบ้านหลังคาสีแดงๆแล้วแถวๆนั้นแหละ วิว สุดติ่งเลยอ่ะ ไม่รู้จะบอกยังไง ต้องมาชมกันเอง
ให้ตรงนู้นทะเล
สวยสวยสวยแบบ ชอบอ่ะ ยาวไหมป่ะ